สวัสดีครับ มาพบกันแล้วกับตั้มอะไรซิ่งนะครับ หรือ TJautotrade วันนี้เราจะมี สามเจ็ดศูนย์ แซด มาแนะนำว่ามีอะไรบ้าง เรามาเจาะลึกกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่งอะไรไปบ้าง ดียังไง เจ๋งแบบไหน เหมาะยังไงที่คุณจะให้คุณซื้อนะครับ มามาดูกัน อันนี้จะเป็นตัวรถ สามเจ็ดศูนย์ รถแท้แบบ สามสิบสอง นะครับ ไม่ใช่รถจดประกอบ ปี ศูนย์เก้า จดปี หนึ่งศูนย์ ตัวรถตกแต่งด้วยอะไร ชุดแต่ง wide body ของจาก YATT นะครับ เป็นโป่งซ้ายขวา ลิ้นหน้าลิ้นหลังนะครับ แล้วก็ จี ที Wing ฝากระโปรง Kevlar คาร์บอนนะครับ ทำลวดลายไทยในสัญลักษณ์รัชกาลที่เก้านะครับ โดยใช้มือนะครับ เป็นงานมืองาน handmade นะครับ ตัวนี้ ส่วนกันชนหน้านะครับ จะเป็นของตัว Nismo ปี สองพันสิบสอง เป็นงานหนึ่งต่อหนึ่งจาก YATT เหมือนกันนะครับ ฝากระโปรง Kevlar นะ ล้อ W-Work แท้ขอบ สิบเก้า นะครับ ยางใหม่นะครับ ยางผมเบิกใหม่ให้เลย เป็นยางโตโย่นะครับ หน้าหลังเลยเบิกใหม่เลย จานเบรกเซาะร่องเป็นลวดลายไทยอีกด้วย เห็นไหม สุดนะครับ กระจกมองข้ามเป็นกระจกคาร์ฟสแควร์แท้ นะครับผม ส่วนภายในเรามาดูกันนะครับ ภายในจะหุ้มเป็น Alcantara แท้ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น Alcantara พร้อมกับ ลาย Kevlar ด้วย ส่วนช่วงล่างรถคันนี้นะเป็นถุงลมของ Airlex นะครับ ชุดนี้สำหรับรถ มี ความเร็วสูงหรือว่าเป็นรถ high performance นะครับ อ่า ดูได้ดูได้เลยอ่าฮะตัวนี้ ถังลมจะอยู่ในนี้พร้อมวาล์วนะครับ ควบคุมระบบด้วยระบบ รีโมทคอนโทรลนะครับ ปรับระดับได้ตามใจสั่งเลยตัวนี้ อ่า มีระดับเลเวลหนึ่ง สอง สาม อย่าปรับล้อหน้าล้อหลังได้หมดนะครับ ตัวนี้ กดทีเดียวเท่านั้นเอง รถจะสูงตามระดับที่เราเซตค่าไว้เลย อ่า ตัวนี้ ตรงนี้เป็นสัดส่วนความสูงที่เหมาะสมที่ใช้ในการขับขี่นะครับ นุ่มนวลขับง่ายขับสบาย รถไม่ติดช่วงล่าง ส่วนท่อตัวนี้จะเป็นท่อ Armytrix นะครับ มีรีโมทปรับเปิดปิดวาล์ว ควบคุมเสียงได้ จะหนีเมียไปเที่ยวก็ปิดวาล์วให้ท่อเงียบ อยากลั่นก็ลั่นได้ดั่งใจเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาฟังเสียงท่อกัน จี ที Wing หลังตัวใหญ่มาก ตัวนี้แสนนึงแล้วเนี่ยนี่ตัวนี้ ตรงรุ่นเลย นะครับ ดูโหดมาก กันชนหลังเหมือนกัน จะมี diffuser เป็น Kevlar คาร์บอนนะครับ อ่า ชุดโป่งก็จะเป็นของ YATT นะครับ เย็บหมุดด้วยสวยงามด้วยน็อตสี แล้วก็สเกิร์ตข้างเป็น Kevlar แท้ ล้อหลัง ก็ เป็นแกะสลักลายไทยเหมือนกันนะครับ scuff plate Nismo ก็จะเป็น Kevlar นะครับ เฉพาะชุดแต่งที่ผมบรรยายโดยรวมมาเนี่ยคร่าวๆเลย เฉพาะ body part ประมาณแสนกว่าบาทจาก YATT รวมทำสีนะครับ ประมาณแสนห้าโดยประมาณ wing หลัง ออยู่ประมาณแสนสองรวมติดตั้งนะครับ ล้อประมาณแสนห้า ล้อแท้ W Work แท้นะครับ ยางประมาณห้าหมื่นนี่ผมเพิ่งเบิกให้ใหม่ๆเลยนี่ ยางสดๆเลย ช่วงล่างถุงลมแอร์เล็กพร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ส่วนท่อ Armytrix อยู่ที่ประมาณแสนสอง โอ้โดยโดยรวมนี่คันนี้ ครึ่งค่อนล้านนะ ของแต่งแล้วรถคันนี้ผมขายอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเท่านั้นนะครับ กับ สามเจ็ดศูนย์ แซด รถใหม่ป้ายแดงออกจากศูนย์ แบบ สามสิบสอง นะครับ ไม่ใช่รถจบประกอบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จากการขับขี่เป็นยังไงแรงแค่ไหนท่อลั่นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมขับอยู่บน พื้นถนนคอนกรีต ในส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นถนนลาดยาง ช่วงล่างก็เก็บรอยต่อได้ปกตินะ ไม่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 ถึงกันนิ่มนวลเพราะว่ามันยังเป็นสไตล์รถสปอร์ตอยู่ แต่ไม่แข็งกระด้างไม่ยวบยาบนะฮะ control รถดี ส่วนท่อเนี่ย Armytrix เนี่ย โคตรลั่นเลย สับเกียร์ที สนั่นเมืองคือขับสนุกอะครับกับ feeling ตรงนี้นะไม่กระแทก ขับง่ายครับคือถ้าเอาใช้ความเร็วเอาเป็นว่าใช้งานชีวิตประจำวันได้ นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเหรอผมคิดว่าคันนี้ตกแล้วกิโลหนึ่ง ตอนน้ำมันแพงๆตอนนี้ผมว่าน่าจะโลประมาณสามบาทถึงสี่บาท นะครับโดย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 พื้นฐานของช่วงล่างแล้วโดยโช้คถุงลมเนี่ยที่เป็นของ แอร์เล็กเนี่ย ลอยลอยตัวอยู่บนทางด่วนเนี่ย แบบไม่เหนื่อยไม่เกร็งเลยนะมือเดียวชิวๆก็ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไม่ต้องเกรง ส่วน คนที่หลายๆคนที่ไปคาดหวังความนุ่ม ถึงความว่าถุงลมเลยมันไม่นุ่มหรอก เพราะว่า มันก็เป็นตัวรับกระแทกส่วนหนึ่ง แต่ คือถ้าอยากนุ่มมากคุณก็ใช้ลมน้อยๆรถจะเตี้ยหน่อยนั่นแหละ มันจะยุบยาบยุบยาบเลย แต่ถ้าคุณยกสูงสุด มันก็จะเด้งมากเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนคุณอัดลมเข้าลูกบอลน่ะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น ช่วงล่างถุงลมขับให้ดี เราต้องเติมลมให้ balance กัน balance ยังไงเลือกที่ feeling คุณเลยครับ คุณรู้แล้วรีโมทคอนโทรลอยู่ในมือคุณ คุณจะปรับลมเท่าไหร่แล้วคุณลองขับดูเลย
Now the children.
เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้เราไปลองกันมาแล้ว แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็ได้เห็นแล้วในไม่ว่าจะเป็นในห้องโดยสารหรือรอบนอกที่ผมลองขับขี่ดูไม่ว่าจะเป็นเสียงท่อ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ที่ง่าย ๆ ใช้งานชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับ หลาย ๆ ท่านก็เห็นไปแล้ว แล้วก็ความคุ้มค่าของรถคันนี้ รถแท้แบบ สามสิบสอง สามเจ็ดศูนย์ Z พร้อมของแต่งมูลค่าขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจอยากเจอรถคันนี้ อยากดูรถคันนี้ ตัวจริงตัวเป็นๆ พบกับรถคันนี้ได้ที่ TJ Autotrade ถนนกาญจนาภิเษกตลาดรถยนต์ดีชัวร์นะครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มา แปดร้อย เมตรเท่านั้น ล็อกที่ เอ สิบ นะครับ เบอร์โทรอยู่ตามนี้เลย เดี๋ยวได้ดูกันว่าติดต่อกันได้ที่พี่ตั้ม อะไรซิ่งและพี่โจ้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากได้รถดี อยากได้รถแต่ง อยากได้รถสวย อยากได้รถบ้าน อยากขายรถได้ราคา TJ Autotrade ครับตั้มอะไรซิ่งสายตรงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
We're stealing all the things that we can buy, so say what up. I'm just trying to live that crazy life. Crazy life. Four X in the air. Everybody get down, down. They're looking up there. These kids get bounced, little high, loud to the top. Now we open doors, better close that, we hit that club. And you know that this is Paul John featuring Andy Sosa.